มากเลยจ้ะ อวบเลย จ้าวันนี้พามาเก็บผักบุ้งฝรั่งนะพี่น้องจ๋าดูดิ ใหญ่มากๆเลยจ้ะ อวบเลยพี่น้องดูสิ ใหญ่ๆอวบๆเลยพี่น้อง อลังการมาก นี่ ดูสิ ใหญ่มากเลยพี่น้อง บุ้งเปียงโว้ ล่ะ กำลังเป็นต้นนอกับนี้จ้ะ ยังเป็นนอ กำลังแสบเลยพี่น้องนี่ นี่ผักบุ้งฝรั่งพี่น้องบวบๆใหญ่ๆเลย นี่เจออีกแล้ว นี่จ้ะ โอ้ แกงส้ม อย่างแซ่บเลยจ้ะ มามาพาเก็บ เขากำลังขึ้นแตกหน่อเลยจ้ะ นี่จ้ะ ผักบุ้งฝรั่งเรามาแล้ว อวบๆทั้งนั้นเลย นี่จ้า โอ้กำลังทั่งหน่อขึ้นมาพี่น้อง ดูสิ สวยๆทั้งนั้นเลย นี่จ้ะดูดิ ดูดิเธอกำลังขึ้น เธอกำลังแตกหน่อขึ้นมาพี่น้องดูแดงๆอยู่ เอาไว้ก่อน อันที่แตกหน่อแล้วค่อยเก็บ กำลังหน่อตะปอก มีตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องดู โอ้ เข้าไปอีกโอ้ อวบๆอันๆเลยจ้าพี่น้องจ้า ดูสิ ใหญ่มากเลยอะ อลังการตั้งแต่เก็บมา ไม่เคยเจอผัก บุ้ง ใหญ่ขนาดนี้เลยพี่น้องปีที่แล้ว ปีที่แล้วไม่ใหญ่ขนาดนี้เด้อพี่น้องจ๋า ปีนี้ใหญ่มากในน้ำฝนจ้ะ อืม อืม ผักบุ้งฝรั่งเก็บบันไดกับบ่ตายเด้อพี่น้องจ้ะ จ้า แกงส้ม แกงเทโพอร่อยมาก เอาล่ะ อืม